พี่คะปกติมีคุณยายเขาขายขนมแถวๆนี้ปะคะ ฝั่งนู้นเหรอคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ข้าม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 ระวังรถทางนี้
อ๋อนู่นกูจะหมดแล้วมึงไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ
เหลือตั้งเยอะ ไม่ต้องบุ่มบ่ำ
เดี๋ยวอะไร
นั่นแหละตัวอย่างที่เขาโชว์อะ
แล้วในห่อห่อ
ครับ ก็อันนี้ ครับ ข้าวบาทครับ ข้าวเหนียวสังขยา
อืม
เป็นข้าวเหนียวกับข้าว
ข้าวเหนียวดำ
ดำ
สั่ง
นั่นเท่าไหร่นะคะ
ห้าบาท
ห้าบาท แล้วหนมเทียนอ่ะ หนมเทียน
ขนมเทียนก็เท่ากันปะคะ
ห้าบาทครับ หนูเอาอย่างละยี่สิบอ่ะ มีมีมี
โอ้ทำไมเยอะจังอะ
ก็สี่อันเองนะอย่างละสี่อันเอง
หกสิบบาท
ตัวของจานด้วยดูจานด้วย
เอาเอาอันนี้สองค่ะ แล้วก็สีขาวอันนี้หนึ่งค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้าวเหนียวดำหนึ่งค่ะ
ดำหนึ่งขาวหนึ่ง
เอาเอาดำอันเดียวค่ะ ก็เอาฟักทองชิ้นหนึ่ง
ครับ เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจของลูกค้า
เราไม่จุ
เรายังไม่ได้กินเลย
เราไม่รู้จัก <laughs>
แต่ไม่ถึง
อยู่ตรงข้าม เซเว่นของ
ถามดิร้านชื่อคุณยายอะไรถามเขาสิ
ทางเข้าโรงพยาบาล เมโมเรียลนะครับ ชื่อชื่อร้านขนมคุณยายเนี่ย ขนมยายป๋องพัทยากลางครับ ขนมยายป๋องพัทยากลาง อ่ะ อืม
ขนมยายป๋องที่หอบหิ้วมาจากพัทยา พัทยาอะไรนะ
พัทยากลาง
พัทยากลาง
อือ
ร้านพิกัดอยู่ตรงไหนนะคะ
เซเว่นที่ที่อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล
ทางตรง เมโมเรียน
พัทยาเมโมเรียลนะคะ
อืม อ่ะข้าวต้มมัด ติ้ง
ถั่วดำเยอะมากนะคะ
อ่าเนี่ยดูจ้ะ
มีขนมเทียน
อ่า
และอันนี้อ่ะ
อันนี้ขนมสอดไส้
ขนมใส่เขาเรียกอะไรขนมใส่ไส้หรือสอดไส้อะ
ไม่รู้
อันนี้เรียกขนมทรงสูง
<laughs> นี่เขา อ้าวต้องสั่งข้าวเหนียวมาด้วยนะ
นี่ไง
นี่ไง
อ๋อ
อร่อย
อ่ะ ใครจะควออีกครึ่งอัน
จิ้มก่อน
แล้วเอาไป
จิ้มเลยจิ้มเลย มีตั้งเยอะ
จะกินอย่างอื่นอีก
นี่ อ่ะ
อืม กินไปก่อน
อันนี้คือ
แต่ดูสวยงามนะ
อือฮึ
อืม
ข้าวเหนียวสังขยา
สังขยา
ข้าวเหนียวดำ
เป็นข้าวเหนียวดำในของตาล
ของตาเขามีอันเดียว
อืม
เดี๋ยวก่อน
นี่นะคะ
ครับผมติ้ง ติ้งติ้งติ้ง ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวดำนะครับ
รอบหน้าถ้าไปฉันคง
สังขยา
สังขยาดี ไม่หวาน
อืม
ชอบรสแบบเนี้ย
โอเค
เป็นคนที่ชอบขนมหวานที่ไม่หวานอ่ะ
ดีแหละ
อืมแต่เขาทำไอ้นี่น่ากินมากนะ ข้าวต้มมัดอ่ะ
อืม
คือมันชิ้นเล็กอะชิ้นละห้าบาท ทานกำลังดีอ่ะ แล้วก็มันๆด้วย ไม่แห้งกระด้าง เราควรข้อฟักทองด้วยนะ
อืม
เนาะ ช่วยกัน
อืม
ถึง ฟักทองสังขยา ติ้งตัง
<laughs>
อืม
ทุกคนลุ้น
อะไรกินหน่อย อะไร หันมาทางเราทำไม
ไม่ต้องกูไม่ออกกล้อง
โอ้ไม่ได้มีรองเท้าอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ เคี้ยวนี่กรุบกรุบเลย
แต่คิดว่าดีนะ
<laughs> รอเล่น
เต็มโต๊ะ
อืม ไม่หวานมาก
ก็น่าจะเป็นสังขยา
อร่อย กินอะไรก็อร่อย
เห็นไหมไม่ต้องใช้ส้อมแหละ
กินเป็นแตงโมไปเลยอ่ะ
เออดีเลยนะ
ผ่าน
ผ่าน อืม
สรุปรีวิวร้านป้าป๋องพัทยากลางนะคะ ขนมอร่อยดีเป็นขนมหวานที่รสชาติไม่หวานมากแล้วก็เป็นขนมชิ้นเล็กๆราคาไม่แพงอย่างพวกข้าวต้มมัดอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ชิ้นละห้าบาท จะมีที่ใหญ่หน่อยก็คือฟักทองเนี่ยทานไปครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่หมดเลยแต่แต่ก็อร่อยค่ะถ้ามีโอกาสน่าจะลองไปแวะกินดู สรุปขนมหวานร้านป้าป๋องพัทยากลาง อร่อยดีค่ะเป็นขนมหวานที่ รสไม่ค่อยหวานมาก แล้วก็ราคาไม่แพงชิ้นเล็กๆดูน่ากิน จะมีฟักทองอันเนี้ยที่ชิ้นใหญ่หน่อยนี่ทานไปครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ก็ยังไม่หมด ถ้ามีโอกาสก็น่าลองไปแวะทานดูนะคะ <laughs> พอแล้วค่ะ <laughs>